บทที่สองอธิตตปริยายะสุดเอวเมสุดตังเอ็กังสัมภยังพระกวาขายายังวิหารติสีเสจิตยิงพิขุตัดหัสเสนะตตะรักโผพระกะวะพิขุอามันเตศิสะังพิกาเวอาธิตังกิจะพิกาเวสปังอาธิตังจักขูวิน พิกาเวอาชิตังลูปาอาชิตาจักขูวิญญาณังอาชิตังจักขูสัมปัสโสอาิโตยมปิทังจักขูสัมผัสสะปัจจะยาอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสสมิงปินิพินติ ตามภิอาจิต <laughs> ังเกนะอาจิตังอาจิตังราคะกินาโตตะกินาโมหะกินาอาจิตังชาติยาชะลามะะเลนะโตเกหิบริเทเวหิโุเกหิโธมนาเสหิอุปายาเสหิอาจิตันติวะรามิโสตังอาจิตังทัสสะทัสตาอาจิตา ตตวิญญาณอาทิตังโตตสัมพัสโสอิตโตยังปิทังโตตสัมภัสสัจจะยาวปัจิตเวทายทังสุขังวาทุกขังวาอาทุขังมาสุขังวาตามปิอาิตยเกนอิตัอิตยคคินาโตตกินาโมหกินาอิตขาติยาชาลมระเรนะโสเกปริเตเวหิ โอเคลมันน่เสี่อุปายาเสี่ยอธิตันติว่าทานิีทานังอธิจังคันทานอธิตาขานหาวิญญาณังอธิตังขานหาสัมผัสโสอธิโตยามปิทังขานหาสัมผัสสะปจิเยี่ยวปฏิถิเว,วรยิ่ทางสุข,ขังวาสุขขังวาอ,ขขอวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอธิจังเจนะอธิตังอธิตัง

เกยวะสัมผัสสปัจจยาวัชติเวทะยิสังสุขังวาทุกขังวาอัตุขามาสุขังวาทมปิอัจิตังเกนะอัจิตังอัจิตังลาขากินาโตต้ากินาโมหกินาอัจิตังชาติยาชะลามะละเลนะโสเกหิปัจิเทเวหิทุเกหิโทมณเสหิอุปายาเสหิอัจิตันติวะทามิอายุอาทิโต โอต่พอนาจากายนยานังอาจารกายาสัมผัสโสอาจารยย่งพี่จังกายสามารสสัพพัาอุปจติเวลยิทางขังวาตุขังวาตุขมาตุขังวาวาตัมเปอาจจา Khe na adi tang, adi tang, ba kina to, ta kina mo, ha kina adi tang, cha ti la ma la re na khe he. Ba li te ve he, tu khe he, to ma na se he, u ya se he, he adi tang ti. Wa pa mi, ba no, adi to, tam ma, adi ta, ba no, vi nga nang, adi ta, ba so, adi ยำปิดทางมนสัมผัสสะปัจจยอุปจัติเวทายิตังสุขขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขขังวาตำปิอัจฉรังเอนะอัจฉรังอัจฉรังลาคจินาโทสักินามูหะินาอัจฉตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโอมานาเสหิอุปายาเสหิอัจฉรังติวะธามิ เอวังปัสสังพิกเวสุขัวาอาริยะอาวะโกจกุกสมิงปิณิปินัสติตุเปตุปิณิปินัสติจักโกอินชานิปิณิปินัสติจักโกสัมภัสเสปิณิปินติยัมปิจังจักโกสัมภัสสะปัจจยาุปจัตติเวทะยิทังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปิณิปินัสติ โสตสมิงปิญพินตติตัสเตตุปินิพินตติโสตวิญญาณเนปินิพินทติโสตสัมภัสเสปิปิพินตติยมปิทางโสตสัมภัสเสภิอุปัชฌ์เเวทายังสุขังวะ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 หาลาวิญญาณเนปิ นิพินทติคานาสัมผัสเสพนิพินทติยังปิทางคานาสัมผัสสปัจญาอุปชติเวทยิตังสุขังว่าทุกขังอาทุกขามาสุขังว่าตัสมิงนิพินทัติทัติจิวหายาปินนิพินทติรักษะล่าเสสุปินิพินทติจิวหาวิญญาณิปินิพินทติจิวหาสัมผัสเสพนิพินทติยังปิทางจิวหาสัมผัสสะปัจยาอุปชติเวทยิทังสุขังว่า ขังวาอุขมาสุขังวาตัสมิปินิปินติกายะทิปงปิพินติโนโนภะตุปินิปินติกายะปิญญาเนปิปินติกายะสภปสเสปิปินติยำปิทังกายะสมปัสะปัเจ้าปเจติเวทายังสุขังวา ทุกข์ขมสุขังวาตาสมิงปินิปินตตินัฏสงฆ์ปิณิพินตติทมเมตุปิณิพินตติมนวิญญาณิปิปิณิปินตติมนสัมภสเถปิณิพินตติยำปิทางมนสัมภัสัพพัจญะอุปจัตติเวทายังสุขังวาทุกขังวาทุกข์มสุขังวาตาสมิงปิณิปินตินิปินทางนิวิละชาติวิลาคาวิมวมุตจะติวมุ ตัดสมิงพิมุขจะมีติญาณังโหติขีนาชาติวัติตังขามมะจัลวิยังกะตังสารณิยังนโมูบาอิตัดไหยาติปชาณาติติอิ ทามาวจะภะควาอัตตมานาเตภิกขุภะควาโตภาติตังอภินันทุงอิมาตมิงจากผานาเวกายเวกละนัตมิงพักยะมานีตถาตัสสะ พิขุนะสัพพุปปาทายะอาสัเบหิจิตานิวิมุจิงตุทิบทที่สามอนตาตตะขันนะสุตังเอวมเมสุตังเอเกังสัมยังพระวาภาลานติยังวิหารติอิสิปัตต เนมิกตาเยตตาลโคปะควาปัญจวะเฮพิกขะมันเตติรูปังอาทิตพิกาเวอัตตารูปังจยากหิทางพิกาเวอัตตาอาภาวิสสะไรทางสุขงังอาภารายาสังวัตเตีย สัพเพสัจารย์รูเปเอวังเมรูปังโอทุเอวังเมรูปังมาเอาหัวสติธรรมาจะขู่โคสับพียกเวรูปังอนัตตา์ัสรมารูปังอาภาทชายสังวรสติอาจารย์รับปติรูเปเอวังเมรูปังโอทุเอวังเมรูปังมาเอา

เอวังเมวิทนาโหตุเอวังเมวิทนามาอโหติติยธรรมะแต่ khổ พิคเววิทนาอนัตตาตัสมาเวิทนาอภาทายสังวัตติตาจาระพุทธิวิทนามาเวิทนาโหตุเอวังเมเวิทนามะอโหิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะ ยตังวิกเวอัตตาจะพาพวิสัตยิยังปัญญาอภปาทายาสังวัตตวัตเวียสัพพะถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาหูตุเอวังเมสัญญาวะอโหสิติยะสวัสดิโภพิกเวสัญญาเนตตาตัสมะตสัญญาอภปาทายาสังวัตติ นะ,ะนะแล้วพระธิดาญาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญาหมา,าหูติสังขา,า,ารานัตตาสังขาราจะนิถังบิางกาเวอัตตาอภาวิสังนิถังสังขาราอภาทายาสังวัดเตยุงกาาับเทจะสังขาเลสุ เอวังเมสังขลาลาโหตุเอวังเวสังขาลามาอะเหสุนติยะสมาจักโขพิขาเวสังขาลาอนัตตาตัสสมาตังขาลาอาพาทายสังวัตตันติน่าจะกรัปปติสังขาเลสุติเอวังเมสังขาลาโหตุเอวังเวสังขาลามาอะเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะอิดทางพิกเวอัตาอภาวิสัยต้ยิทางวิญญาณังอภาทายาสังวัตเตย่าตเปตตจวิญญาณเมจะเอวังวิญญาณังโอตุเอวังเมวิญญาณังมาเอาโอติติเนสมาจะโขพิกเววิญญาณังอนัตตา sama wijana apa saja sangat tapi tapi karena lapati langking banyak tapi kau lubang ini jangwa ini jangwa ini jangpante ya ยามปานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาจทุกขังพันเตยมปานิจังทุกขังวิภัณินามธรรมะกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัจะมีเอโสเมอตตาติโนเอหังพันเตตังจิงมัญญะถาพิขเวเวทนานิจาวะ อันนีจวาติเออันนี้จะพันธ์ยังบนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเ์ยังบนานิจังทุกขังวิปาลินามะธรรมังกัลังนุตังสัมมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอตุหะมะทิมิเอโุเมอัตตาติโนเอตังพันเ์ยังกิจมัญญาศพิจาวะ สัน,น,น,น <van şimdi> ิ้จาวะอนิจจาว่าอนิจจะันยมนิจจงทุกขังวัตททุกขังวันียมนิจจงทุกขังวิปะนามธรรมตัหังตัังโนสังมาโนปิตุลงเอตัมะเอหหัมมาทมเอโสม อัตตาติโนเอตังเอตังพันเตตังจริงมือนยาถาพิเศสังคารานิจาวาอนิจาวาติอนิจจาวพันเตยามปนาญจังทุกขังวาติังทุกขังวาติทุกขังวะพันเตยามปนาญจังทุกขังมิปัลินาธรรมกัลลังโนตังสัมมา สมานุปสิตธุเอตังมะมาเอโสมัตเมเอโสเมอัตตาติโนเอตังพันเต <c oughs> <c oughs> ตังกิงมันนี่แต่พิกะเววิญญาณังนิ่จังวะนิจังวาติอันนีจังพันเตย่างนั้นิจังทุกขังวาติตังวาติ ทุกครังพันเตยมาณานิจังทุกขังวิปาลินามะธรรมังกัลลังโนตังตัมมนุปฏิตุงเอตังมะมะเอตุงัมตุเมเอตุเมอาติโนเอตังพันเตยมาณาปัจสมาติหะภิกขเวยังจ no ินติตุปังอาติการะตาปัจจุบันนัง อาจารย์ตังวาไัญกาวาอุราลิกาบาสุขมังไพนังวาปัิตังวายันตุเลสันติเกวาสัพพังอุปังเนตังมะมะเนสวาัมมิแะเนสโสะอภัตติเอวังเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะทัพสัพพัง ยาการจีเวชนาอธิฐานาตระตัจจุบันนาอจันตาวาปิตาวาโอราลิกาวาสุกุมาวาอินาวาปนิตายาจูเรสันนิกีวาสัพพะตเปโวนาเนตังหามาเมโสหามัสนินาเมโสอัตติเอวะเมตัง อัตตาภูตังธัมมปัญญายะทัพปังญากาจิัญญาอจิตนากตะปัจุบพันธั์นังจิตทาววิทาววิิตาโอราจิข่าวทุกุมะว่านิัาวิจิตาวาทุเรสทันทิเอวะสัพพัญญาเนตรรมมานิสุขวัติมินาเมิสอัติ ยะถาภูตังสัมะปัญญายทัสสปังเอเจจิสังขาราอติจานะกตจปัจจุันนาอจันตาวาพิตาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวาเยทุเรสันติเกวะตัพเทสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสสินาเมโสอัตตินาวะเมตัง Tama panya, ya tatapang. Yang kinti winya nang atita, nang katapacukan, nang atyantawa, pitawa, ula, nika, wa, tuku, mawa, inangwa, panitangwa, yantuletan, tikewa, tapangwinya, nang netang, amane, tohamatimina, neto, atatit, ewa, metang. ยถาภูตังธัมมปัญญายะทัตภังเอวังปัตตังภิกเวตุตวาอริยะสาวะโกโลปัสมิงปินิพินทติเวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขาเตสุปินิพินทติวิญญาณสมิปินิพินทตินิพินทังวิญ Wimut jati, wimut laka, wimut jati, wimut tatrimi, wimut jamiti, yanang hoti, kina hati, hoti tang, hama, talian, tatang, kala, ตายาติปัญนาติติอิทธามะบูจาภะวะอัตอะมะลาปัญจวัคคียาโูเรภิกขะพระโมทูอภิตะังอภินันทุงอิมัตมินจะปนาเวยาการนาตมิงภิกปัญญามานเน ปัญจวัคคียานางพิกขูนางอนุปาทายะอตเวน,นิจตานิบมุจงสุติ